สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ยจำปาดงนะคะ
เหนียว ร้อยถึง 120
เรามาพากันทำอะไร มาภูมาเขา มาดูบ้านย่าหนิง
เอาบ่ เอาบ่
นี่นะคะบ้านย่าหนิง
น้อยเนาะ ไม่ครับ
บ้านป่านะคะ บ้านป่าของย่าหนิงนี่นะคะ มากรีดยางอยู่ที่นี่ โอ้ยวันนี้นะคะ เจ้ยมาบุกบ้าน <laughs> บ้านป่าย่าหนิง โอ้โห
ถ้ำย่าหนิง
มันหนาวก็เลยทำแบบนี้นะคะ นี่มีผ้าห่ม
แก้มเอาผ้าห่มแก้มมันหนาวเลย
มันไม่มีฝาเนาะ มัน <laughs>
ไม่มีฝา เอาผ้าห่มแก้ม
โอ้ยฝาไม่มีนะคะ นี
พ่อ FC กับพ่อจัดการเอาไว้ทำให้ใหม่เลย
่ นะคะ บ้านย่าหนิงนะคะ มากรีดยงกรีดยาง โอ้ นี่นะคะทำ
ฝาก็ไม่ได้ดี
ไม่มีอะไรเลยเนาะ เวลาลมมันก็หนาวแหละเนาะ มีผ้ายางนะคะ ข้างล่างก็เอากระบอกมาเต็มเลยนี่นะคะ กระบอกนะคะ ผ่ากระบอกกลางคืนก็ผ่ากระบอกนะคะ ไว้ขายนะ เก็บมาแล้ว ตอนนี้ก็จะพากันไปทำอะไรนอน จะไปทำ เดี๋ยวรอดูกันนะคะ ว่าจะยาหนิงจะพา ไปทำอะไรนะคะ วันนี้ ชวนแม่เจ้ยมา
คนละครึ่งเลย
ชวนแม่เจ้ยมาว่าไปไปไป ไปดูบ้านค่อย ไปดูบ้านในสวน
โอ้เนาะ
บ้านในสวนยาง แล้วก็นะคะขึ้นขับรถขึ้นมา
พอจ่อยมาแล้ว
ไวแท้
จ้างงาน
เราจะพากันไปทำอะไร
ที่รถขึ้นไปจอด
นี่นะคะ มาเขตอาณาจักรบ้านยาหนิง สวนยาง สวนยางเยอะ ยางเยอะนะคะไปเดินขึ้นป่าขึ้นเขานะคะ อันนี้นะคะ ยางพารานะคะกรีดแค่มีดเดียวเนาะ มีดเดียวก็ได้เยอะอยู่ ไป เดี๋ยวเรา เดิน กระโปะ แค่มีดเดียวก็ได้แล้วเนาะโอ้ ยางแต่ว่าใบมันก็เริ่มแล้วเนาะ เริ่มโล่งหล่นโรยลาแล้ว
ร่วงแล้ว
เพราะว่ามันฤดูแล้งนะคะ เข้าสู่ฤดูแล้งแล้วนะคะ FC เราตามขึ้นไป
ส่วนน้องจะขับขึ้นรถไป
ไม่รู้ว่านะคะ เอ๊ะ น้ำ น้ำมันก็เบาย่องๆอยู่แล้วยังมีมาเนาะ นี่นะคะสวนยาง ใบกำลังแดงๆ เดี๋ยวก็จะร่วงหล่นแล้วเดี๋ยวเราก็จะปิด หน้ายางนะคะต่อไป เพราะว่ามันหน้าแล้ง ใบมันก็ร่วงหล่นใส มากรีดที่ไรก็ได้เก็บออกเลย เก็บออกแล้วก็กรีดใส่
อ้าว ตัวนี้เขาไม่เอาให้เลยยังเต็มกระปุกอยู่คือเก่า
อย่าดอกยังสิได้ขายคือเก่า
โอ้
เขาลืม
เขาลืม
เก็บ
หลายกระป๋องนั้นเด็กอ่ะ แล้วเขาเป็นลืมเหรอ โอ้ย
เขาลืมก็บอกเป็นยัง เดี๋ยวก็ขายคือเก่านี่นะคะ
ตัวนี้ไม่ลืมลืมแต่ตัวเดียว
ไป
โอ้จะได้มาหาดูแล้วเขาลืมหลายอัน ยาป่าอุ้ยจะลืม
ให้เขาเก็บให้
ลืม
ไปเดินทางขึ้นเขานะคะ FC ว่าย่าหนิงจะพาไปทำอะไรนะคะวันนี้ สวนยางย่าหนิงนะ หมด ไปตรงโน้นตรงโน้นตรงโน้น แล้วก็เถียง เจ้าแม่แล้วมันเยอะ
ยาง อยู่ที่นี่เลยอย่าว่า
เยอะมากเลย
อย่าว่าค่อยไปใส่ ค่อยไม่ได้ไปไหน
ย่าหนิงนะคะมา
นะ ค่อยไปอยู่ที่ภูเขานี่นะ ไม่ได้หายไปไหนนะ
ปลูกยางไปเรื่อยๆเนาะ เพราะว่า
ยางไปเรื่อยๆ
ดินบ้านเรามันมีเป็นป่าเป็นเขา
ตอนนี้เราก็จะปีนขึ้นเขานี่แหละ
โอ
ปีนขึ้นเขาไปปูน
้ นี่นะคะ
ตามสายน้ำไป เราจะไปทำน้ำกัน
ไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า
เอาน้ำมาจากภูเขา
แบกบักจุกไปทำอะไร
เนี่ยบอกจกไปหาน้ำ
โอ้
โอ้ย
ปีนเขานี่มันก็
เหนื่อยแล้ว
โอ้ย เพราะว่า ขึ้นไปก็เหนื่อยแล้ว โอ้นี่นะคะ หญ้า พอมันนิดมันออกดอกแล้ว
มันออกดอกแล้วเกือบงานเข้า
<laughs>
เกือบได้ตัด
เกือบไปแซ่ขุด
เกือบงานเข้า
สายน้ำ
โอ้โห
ไปเดินเดินเดิน ต้องได้ระวังเพราะว่าเอา
เดี๋ยวทางไปก่อน
น้ำลงมา
ทำทางไปก่อน
เดี๋ยวมันจะหลงอีกเนาะ โอ้บรรยากาศดีมากเลยนะคะ FC
โอ้ใช่คนดีเลย
ขึ้นมาตรงนี้แล้วเย็นเย็น
แล้วก็มันไม่แดดด้วยวันนี้นะ
เออใช่วะ
โอ้ โหผู้วิวนะ
วิวสวยงามมาก
โอ้โห วันนี้แดดด้วยวันนี้อ่ะขึ้นเขาสบายเลย
นี่นะคะ
โอ้โห
ที่ดินของย่าหนิงทางนั้นเลย ที่ดินเยอะแต่ว่ายางก็
ยังรออยู่
เริ่มปลูก ไปแล้วก็ได้กรีดแล้วก็เยอะ อาณาจักรจริงๆก็เลยไม่ได้ไปจำปาดง
นี่มันต้นอะไรนะแม่เจ้ย นี่ ต้นอะไร
ต้นอะไรมันเป็น
มันเป็นสมุนไพรนะ
สมุนไพรจริงๆนั่นแหละแต่
ใช่มันเป็นสมุนไพรได้นี่
เราไม่รู้ว่ารักษาอะไร
เออ ใช่ สมุนไพร โอ้ นี่แหละเขาเรียกว่าต้นอะไร ต้นผักแป้นเดี๋ยว ให้จะได้หญ้าให้มันอยู่
โอ้ สมุนไพร
ใช่
นี่นะคะเยอะมากเลย ก็จะปลูก
รกมากเลย
ยางนี่ก็จะ ประมาณ2 ปี เดี๋ยวก็จะปลูกไปเรื่อยๆ
2-3 ปีแล้ว
เพราะว่าต้นที่ได้กรีดแล้วก็ได้กรีดโอ้โห มองไป วิวสวยมากเลยนะคะ
โอ้ยมาเด็ดเจ้ยขึ้นมาตรงนี้มองเห็นหมดเลยนู่น นู้นก็ภูกระโลนนี่ก็ภูเหล็กไฟ
มองเห็นหมดเลยแล้ว ใช่
โอ้ยมองเห็นถึงบ้านกกอกนู่น
เรามาถึงภูเขาหลวงแล้ว
โอ้ มองเห็นหมดเลยหนูแม่เจ้ยหนู สวยมากเลยค่ะ
สวยจริงๆนะคะ FC
เออ มองเห็นหมดเลยวิวแถวนี้วิวแถวนี้ดีมากเลย บรรยากาศดีดี
ต่อไปก็จะขึ้นเขาแล้ว
จะขึ้นเขา
เราก็ค่อยๆเดิน ให้ผู้ชายเข้าไปก่อน
เออให้ผู้ชายเข้าไปก่อน
แล้วก็ค่อยๆเดินนี่นะคะสวนยางแถบๆนี้นะคะ ของยาหนิงไปสุดนู่นเลย นี่แหละที่ไม่ได้ไปจำปาดงก็
มากรีดยาง
ดูแล สวนยาง
มากรีดยางอยู่นี่แหละ
เพราะว่ามันอยู่ติดกับป่านะคะเดี๋ยวไฟป่าก็จะมา
ค่อยเป็นคนป่าแล้ว
<laughs> ต้องนะคะได้ไป
เป็นคนป่าแล้ว
ดูแลนะคะไฟไม่ให้เข้าสวนยาง
เดี๋ยวเราก็มาก่อไฟ
ใช่แล้วนี่มันเป็น ใบไม้แห้งแล้ว อีกไม่นานนะคะ บางทีเขาก็มาหาอยู่หากินเนาะ
เออ
ก็กลัวไฟป่านะคะ ก็ต้องมาสอดส่องดูแลอยู่แถวๆนี้แหละไม่ได้ไปไหน แต่ก็ทำน้ำนี่แหละเผื่อมีน้ำ ไว้ใช้
การเกษตร
ใช่เนาะปลูกทุกอย่างที่กินได้
เออ ทำน้ำ ทุกอย่างที่กินได้
เดินขึ้นนี่ก็เหนื่อยแล้ว FC นี่แหละชาวบ้านๆของเราก็ไป ทำแบบนี้แหละโอ้ ป่าหน่อไม้ไร่ก็เยอะเนาะ
โอ้
ตอนที่นะคะเรามาก็หาแถวๆนี้แหละ
แต่เราก็มีความสุขของเราอยู่เนาะ
ใช่
เออ
มีความสุขแล้ว
คนเรา ไม่ถือว่ารวยก็มีความสุขได้
ใช่
หาความสุขของตัวเองคือ ไปอย่างนี้แหละ ความพอใจ
ไม่มีใครบังคับเนาะ
เออ
เหนื่อยก็พัก
เหนื่อยก็พักไปแบบสนุกสนุกนะ
ใช่
ทำแบบสนุกสนุก ทำงานก็เหมือนกันก็ทำแบบสนุกสนุก
โอ้ย เดินทางขึ้นเขา เหนื่อยแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ติดตามคลิปใหม่ต่อไปค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ